กัดถือว่าวันพุธที่ผ่านมา
ครับ
เข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อ
ครับเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะทั้งเขาวิ่งเนาะ
แล้วก็ เขาเลขวิ่งอีกทั้งสองตัวอีกครับ
โอ้คักแน่มือวันพุธ เอามือนี้ก็ให้ได้ขึ้นวันพุธเด้อพ่อเด้อ
คิดว่า
พ่อ
คิดว่าต้องได้
มื้อนี้พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์นี่พ่อ
เต็มร้อยคือเขา
เต็มร้อยคือเก่าเนาะจ้า
ที่แรกว่าสิบ่ให้เปอร์เซ็นต์
<laughs>
ว่าสิบ่ให้เปอร์เซ็นต์ว่าจะพิจารณาเอาซั่น
เอาให้ FC มันพิจารณาบ่สำหรับตัวพ่อที่ คำนวณออกมาพ่อก็มีความมั่นใจในสูตรของพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ เมื่อนี้ พ่อมีตัววิ่งให้ FC
คือเก่า
ตัวใดพ่อ
ตัววิ่งวิ่ง8เด้อร่อง4
เมื่อนี้ให้วิ่ง8ล่อง4
ครับ
เด่น8เนาะพ่อเนาะ
ครับเด่น8เน้น8เลยครับ
เน้นไปที่8เป็นสูตรคำนวณของพ่อขจรเนาะค่ะ พ่อฝันบ่เมื่อคืนนี่พ่อ
ยัง
ยังบ่ฝัน แต่ว่าคันมื้อใดพ่อฝันมาเข้ากับสูตรนี่โอ้บ่พลาดพลาดยากแม่นบ่พ่อ
ไม่บ่แม่นเด้อลางเที่ยก็บ่เข้าคือยังมื้อวันจันทร์นั่นก็บ่เข้า
บ่ ฝันดีๆติ
มื้อวันจันทร์ไปเข้าอยู่เลขลาวเนาะ1001เนาะ
ค่ะ
นั่นน่ะฝันว่าตีเล็กน้อยตายน่ะ มื้อวันจันทร์ แต่ว่า ฝันกับฝันมาละมาลอยมันบ่ได้ฝันเป็น ก็เฮาจับเอาเป็นตัวเลขตัวเบอร์ไปเลยบ่
ค่ะมันบ่อันนี้เนาะมันบ่ได้เป็นโต
ครับ มันบ่ได้เป็นโตแล้วมันบ่ชัด
มันบ่ชัด
มันบ่ชัดในความฝันมันเป็นลางๆซื่อๆก็
พ่อ ค่ะ ก็ถามพ่อเบิ่งซื่อๆ
จำบ่ได้
เพื่อพ่อฝันดี
ครับ
เว้าสู่ FC ฟังกะสรุปมื้อคืนนี่บ่ฝันฝันก็จำบ่ได้
บ่
เอาแต่สูตรคำนวณไปโลดเนาะพ่อ
ถ้าพอสูคำนวณไปสักก่อน <coughs> คุณละเต้มันสิฝันก็ ตอน
ใกล้ๆ
ใกล้ๆรัฐบาลไทยเฮาสิออกคุณละคันแม่น
เด็ก รัฐบาลไทย FC ผู้ใดที่รอติดตามแนวทางพ่อขจรเมื่อนี้นะคะ วันศุกร์ขามโค้งเนาะ กะให้เตรียมจดไปพร้อมพ่อขจรเลยเด้อจ้าเด้ออ่ะ มื้อนี้ให้วิ่งตัวใดก่อนค่ะพ่อ
วิ่ง8
มื้อนี้วิ่ง 8ลอง4
ล่อง4 จับคู่3ตัว348ครับ
3ตัว
3ตัว348เป็นตัวเน้นแล้วก็248เป็นตัวรอง
ตามพ่อขจรบอกเนาะค่ะ FC 3ตัว2หางนะคะ มี348กับ248เนาะพ่อ
ครับ
สำหรับชุด3ตัวอันนี้ชุด2ตัวมีสักหางพ่อ
6
2ตัวจะมี6หาง
2ตัวมี6หางครับ <coughs> ตัวเน้นก็48ซุ่มตัวร่องตัวกันก็ มี73มี52มี82แล้วก็มี60มี59
บอกช้าๆครับพอ ทวนไหมหน่อยครับ
หนาว
ภาษาครับภาษา ส่วนอีกพอ
ครับที่ได้ทวนไป เรื่อยๆอยู่ขึ้นละ บ่ติดกล่องหรอกพี่เนาะ
คิดก็ว่าเป็นหยัง
บอก
จ้า
ทวนไหมหรอกว่ามีตัวใดแน่ครับสองตัว
ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังออกไว้ให้ดีนะครับเด้อ พวกคนดูคนส้มพวกติดตาม เลขสามตัวพ่อขจรจับสุดให้กับ348ตัวเน้นนะครับเด้อตัวเน้น348ตัวร่องกับ248ครับ จับคู่ให้สองตัวกับ48เป็นตัวเน้นคือเก่า แต่ว่า38บ่ได้เอาใส่48เป็นตัวเน้น ต่อไปก็73 52 82 60 59จบ6เม็ด ทั้งหมดมี6เม็ด แลนสองแข้งสองขาเฮากะที่แลน8ตัวเน้น4เป็นตัวร่อง
จับคู่เด่นตัวใดก็ค่ะ
ฟัง จับคู่เด่นกับ3 4 8 2ตัวก็48ครับ
นี่คือตัว เด่นตัวเด่นของพ่อเนาะจ้ะ
ว่าจิบ่ให้เปอร์เซ็นต์ก็สิให้คือเก่าละเต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อย
ครับเต็มร้อยคือเก่า
เน้นให้ตัวเดียว4884นี่บ่พ่อ
ครับ
เอาเบอร์โทรพ่อเบอร์ไหนก็จ้าเพื่อ FC ผู้เพิ่นเขามาติดตามไม่เพิ่นว่าเห็นเบอร์โทรพ่อ
เพิ่นสิไปเห็นเนาะ
จ้า
064
064
508
508
3082
3082
504
508
508 3082
เพื่อ FC จดบ่ทันพ่อขจรเว้าเนาะค่ะ เดี๋ยว
ครับ
รอแคปนะคะ รอแคป
0645 08
ดูสิแม่นกว่า
คันรายการบ่
จ้ะ
บ่
ถือ
คันรายการบ่ที่เฮา
บ่คันละครับ
บ่คันติ
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่พ่อ มันขันบ่ได้จ้ะ
เอ๊ะ มันรู้อยู่ข้อมันบ่
เอาพอ
เดียด เดียด เดียด
เอายกให้พี่น้องเบิ่ง
นี่พอ
ถูกต้องบ่
ตรวจสอบ เตรียมแคปเตรียมจดนะคะ งามค่ะ
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกที่เขามาแล้วก็เบิ่งคักๆ แล้วก็จดเอาไว้คักๆ เลขบ่หลายชุด
ตำลาวพ่อขจร
ตัวเน้นหนักก็ 348 ครับ สองตัวก็ 48 วิ่งก็ให้วิ่ง 8 รอง 4 จับคู่ให้ก็หกชุดนั่นก็มี 48 แล้วก็ 73 52 82 60 แล้วก็ 59 มีเลขหกเม็ดหกชุดเด้อครับเด้อ ที่เน้นๆ ให้ก็คือ 348 กับ 48 แล่นสุดแข้งสุดขา เฮาก็แล่น 8
สุดแข้งสุดขาเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ ขี่เครื่องบินก็ขี่ 348 ไปโลดครับ
โอ้ มื้อนี้ให้ขี่เครื่องบิน
เอาลงก่อนพ่อ
เอาลงซะก่อนพ่อ
ครับ